ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเพจเฮงเฮงเฮง รวยรวยรวยครับ ผมแอดมินของเพจครับ วันนี้จะมา จำลองวิธีการคิด เลข ที่ผมให้ไปนะครับ หลายคนเขาบอกมาว่าผมนั่งเทียนเขียนขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ว่า เดามาไหมหรือไปลอกใครมาครับ ผมขอจำลอง เป็นจำลองสูตรที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ โดยผ่านโปรแกรมง่ายๆคือ Excel แสดงผล แต่ผมจะไม่บอกสูตรไม่บอกชุดตัวกรองของสูตรนะครับ ว่า ผม ได้มายังไงครับ ซึ่งชุดนี้มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ในงวดต่อๆไป ซึ่งผมมีการคิดคำนวณตัวสูตรกับชุดตัวกรองสูตรอยู่แล้ว หลายคนเขาบอกมาว่า คุณ แม่นจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมบอกเลยของผม ถนัดเลขวิ่งมากกว่านะครับ ซึ่ง 2 ตัวกับ 3 ตัว ผมบอกว่า ซึ่งเพจผมนะครับบอกว่าให้ ไปจับคู่เอานะครับ เพราะว่าของผมมีทั้ง เลขเด่นและเลขรอง ซึ่งเลขเด่นกับเลขรองเนี่ย สามารถเอาไปเล่นเลขวิ่งหรือเลขลอยได้นะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์มันจะมาประมาณ 85% นะครับ ของ วิ่งบนหรือวิ่งล่างเข้าแน่ๆครับ ไม่ว่าบนก็ล่าง ซึ่งยังไงถ้าเราเล่น ได้ตังค์แน่ครับ แต่ เอาแค่ได้ตังค์พอนะครับ ผมว่า ไม่จำเป็นต้องให้ได้ถูกตูมเลย 3 ตัวตรง ซึ่งอาจมีเพจอื่นหรือใครก็ได้ที่อาจจะให้แม่นกว่า อันนี้ผมไม่ว่านะครับ เอาของผม เป็นแค่แนวทางก็พอครับ นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับว่า เลขที่ผมให้ไปได้มายังไงครับ ดูตรงนี้นะครับ เริ่มจากตรงนี้ครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ว่า 3 ตัวบนกับ 2 ตัวล่างแล้ว 2 ตัวบน 2 ตัวล่างคือเลขอะไรครับ ของ งวดที่แล้วนะครับ มันออก 3 5 4 แล้ว 2 ตัวบนออก 5 4 นะครับ 2 ตัวล่างออก 90 ครับ ซึ่ง เลขที่ใส่ไปนะครับ มันจะผ่านตัวสูตรตรงนี้ครับ ซึ่งผมได้ใส่ไปแล้ว ซึ่งผมคิดคำนวณออกมาสำหรับวันนี้แล้วครับ มันจะได้ออกมาเป็นทิศทางของตัวเลขนะครับ ออกมาจะเป็นชุดนี้นะครับ นี่ฮะ ออกมาเป็นตัวนี้ แต่ตัวนี้ยังไม่ใช่เลขที่ต้อง ที่เอาไปใช้นะครับ แล้วมันจะมาผ่านตัวแตกเลขครับ วิธีการแตกเลขก็คือ วันเดือนและปีของงวดต่อมาที่จะออกนะครับ งวดต่อมาจะออกวันที่ 30 นะครับ 30 เดือน 12 ครับ งวดนี้ออกไวหน่อยครับติดปีใหม่ ครับ 57 นะครับไม่ใช่ 14 เราเอาเป็นของไทยนะครับ ครับเมื่อใส่เข้าไปแล้วครับ ทั้งหมดนี้ที่ออกมาเป็นชุดนี้ครับแตกออกมาจะ มาแปลค่าจาก วันเดือนปีครับ แล้วก็ผ่านชุดกองสูตรออกมานะครับ ชุดกองสูตรตัวนี้นะครับ จะได้ออกมาเป็นเลขวิ่งบนวิ่งล่างแล้วก็สรุปออกมาว่า เป็นเลขเด่นเลขรองอะไรยังไงนะครับ เรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงครับ อันนี้นะครับ ซึ่งออกมาตามนี้เลยนะครับ วิ่งบนนะครับจะวิ่งได้ก็คือ 8 5 7 วิ่งล่างนะครับ จะเป็น 7 9 7 สรุปนะครับคือเด่นนะครับมี 7 อยู่ 3 ตัวคือเด่นเด็ด เลขเด่นนะครับคือเลข 7 แน่ครับงวดนี้ เลขรองลงมาก็คือ 8 5 แล้วก็ 9 นะครับอันนี้จะเป็นเลขรอง ซึ่งถ้าเกิดเราจะนำไปเล่นนะครับผมแนะนำนะครับคือ 7 กับ 8 ข้างบนนะครับ และ 7 กับ 9 ข้างล่าง ถ้ามาจับคู่ประสิทธิภาพในการจับคู่ที่จะลดลงมานะครับก็คือ 7 8 แล้วก็ 5 7 แล้วก็ 7 7 แล้วก็ 5 5 เอ้ย 8 5 นะครับขอโทษที 8 5 ซึ่งตัวนี้เรา เล่นได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับซึ่งผมไม่จำกัดเพราะว่าเป็นการจับคู่ หรือเพื่อนๆอาจจะไปจับที่มากกว่านี้ก็ได้อาจจะเอารองจับรองก็ได้ครับ ไม่เอาเด่นมาจับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบแต่ผมแนะนำมาเป็นแค่4ตัวนี้นะครับ ครับและนี่ก็คือวิธีการคิด สูตรของเพจผม เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจ สอบถาม สามารถติดต่อมา ได้ทาง Facebook Fanpage นะครับ ของเพจเฮงเฮงเฮงรวยรวยได้นะครับ เข้ามาพูดคุยเข้ามาทักทายกันได้ที่เพจนี้นะครับ ครับสำหรับงวดนี้ ขอให้ปีใหม่ ทุกคนเฮงเฮงเฮงรวยรวยนะครับแล้วพบกันใหม่งวดหน้าครับสวัสดีครับ